ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ Index Living Mall ค่ะ คือเมื่อวานเนี้ยเราได้ย้ายเข้าบ้านใหม่โดยไม่รู้ตัวนะ เพราะว่าพิมพ์เขาจะไปอยู่ให้ได้ อ่ะ เราก็เลยไป ปรากฏว่าพอเราไปอยู่จริงอ่ะ เราก็พบว่ามันขาดโน่นขาดนี่ขาดนั่นหลายอย่างนะ เช่นอะไรบ้าง
มีอะไรบ้าง
เอ่อ คือพรมเช็ดเท้าหรืออะไรแบบนี้ หรือที่เสียบ
ไม่เพียงพอเลยผมจะถามเพราะว่าบ้านมันใหญ่ห้องมันใหญ่
ห้องน้ำพรม
ห้องน้ำอะไรเงี้ยมันต้องมีพรมเยอะๆผ้าเช็ดตัวผ้าขนหนู
จริงๆแล้วยังไม่ได้ซื้อผ้าเช็ดเท้าไปด้วยซ้ำ
อืม
แล้วก็ยังไม่มีไอ้ที่เสียบแปรงสีฟัน คือเหมือนซื้อแล้วแต่หาไม่เจออะไรแบบเนี้ย
แล้วก็อย่างที่เรามาที่นี่เพราะว่าเราจะหา
ที่เลือกมา Index Living Mall เพราะว่ารถเข็นเข็นของ
รถเข็น รถเข็นแบบนี้เหรอ
ไม่ใช่มันจะคล้ายๆแบบนี้แต่ไม่เหมือนแบบนี้ คือเราเสิร์ชในเว็บแล้วเราชอบไอ้ทรงเนี้ย แล้วเราเห็นว่ามันมีขายที่ Index Living Mall ที่เดียว เราก็เลยจำเป็นต้องมา เอ่อ ที่นี่นะคะ
เพราะว่าช่วงนี้มันขนของบ่อยมากขนของเยอะมากขึ้นลงขึ้นลงขอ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 งย้ายบ้านเนี่ย
ใช่ ขนของเยอะ แล้วก็เดี๋ยวจะมาเดินเดินดูว่าเราแบบ
ก็เลยอยากได้รถเข็น
เออ ต้องมีอะไรอีกบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ได้ไปแล้วอย่างหนึ่งเนี่ยป้าป้าหยิบมาสองลูก
อะไร อันนี้มันเป็นของจำเป็นเหรอ เออแต่สวยดีนะ
สองร้อย อ่า
กรอบรูปสีสวยดีค่ะเท่าไหร่
เอาแบบนี้ก็ดีนะคุณแม่แต่นี่มันสีน้ำตาล
เออ อ่ะ แล้วห้องน้ำเรามันสีสไตล์นี้นี่
มันสีเทาๆอ่ะ
ก็เทาๆน้ำอมน้ำตาลอ่ะ
เหรอ
อืม สามเก้าห้า สามเก้าห้าบาท เออดีด้วยนะเนี่ย มันกระดิ่งดี
แต่ตอนแรกคุณจะเอาเล็กๆแบบเนี้ยแค่ใส่ถุงไปมันก็เต็มแล้วคุณแม่
ใช่ ไม่เต็มหรอกห้องน้ำมันเล็ก
เนี่ย ใส่ถุงไปแล้วถุงมันจะฟูๆแล้วมัน
<laughs> เหรอ
อืม
ห้องน้ำมันเล็กอ่ะอ่ะนี่ไปแล้ว
เอาเนี่ยเนี่ยเนี่ย นี่สวยมากเลยอ่ะเท่าไหร่นะ
เฮ้ยอันนี้สวยสีสวยทุกพันเก้าร้อยเก้าสิบ
โอ้โห
มันมีโชคนิ่มๆด้วยเห็นป่ะ มันไม่ฟาดลงมา เออ ที่ตากผ้า
ถ้าเราต้องใช้เหรอ
ก็เรามีที่อบแต่บางทีมันเขาก็ก็แขวนผึ่งอะไรอย่างเงี้ย
อ๋ออุ้ย หนีบได้เยอะมากเลย
เออ เอาอันนี้ไปละสีขาวด้วย สีแดงไม่เอา
ร้อยเก้าห้า
สีสวย
มีโชคด้วยเหยียบไปเลย
เออดี เอาไปไว้ห้องไหนยังไม่รู้แต่รู้ว่าสวย
ก็มาแทนนี่ไหมอันนี้ไม่ค่อยสวย
อันนี้ไปห้องเหรอ ได้
หรือไง
มันสวยไปมั้ยเท่าไหร่เท่าไหร่ดูราคาก่อนไม่ใช่ว่า
เอ๊ะแล้วห้องน้ำจิ๋วตอนนี้ใช้อันไหนอยู่อะครับมียัง
ห้องน้ำน้องพิมพ์หน้าตาแย่มาก เอออันนี้ไปแทนห้องน้ำน้องพิมพ์ไหม แล้วเอาของห้องน้ำน้องพิมพ์มันไม่ค่อยสวยเอาไปไว้ห้องแขก อ๋อได้นะ แต่มันจะเล็กไปปะ
มีโชคด้วย
ห้าเก้าห้า จริงๆแล้วจะเอาอันเนี้ยไปให้ห้องน้องพิมพ์นะ แล้วเอาของห้องน้องพิมพ์ไปห้องแขกก่อน แต่อันเนี้ยจริงๆยังไม่ต้องซื้อก็ได้ แต่ชอบเลยเอาไปเลย
จริงๆน้องพิมพ์ไม่มีนี่อยู่แต่ว่าน้องพิมพ์เขาไม่ชอบ
ถามเขาแล้วจะเอาไหม เขาบอกว่าไม่เอา ห้ามเอามาแบบนี้
แต่ป้าว่าแบบนี้สวยนะแต่มันเป็นไม้ไม่เหมาะ
ไม่เหมาะกับ
เฮ้ยมันเป็นโยกเยกทุกอันเลย <laughs> ไม่เอาเลย
นั่นน่ะจริง แล้ว prop แต่งห้องนะ ที่ป๊าป๊าสั่งมาเยอะมาก เยอะมากอะ ตอนแรกอัดอยู่เต็มเต็มห้องทำงานป๊าเลย แล้วแกะออกมาเมื่อวานอะ นึกว่าเยอะมากแล้วนะ มันไปแต่งห้องพิมพ์ก็จะหมดแล้วอะ
เออมันจุ
คือมันเกินครึ่งเลยอะ เพราะว่าเหมือนห้องมันกว้าง แล้วมันก็วาง วางอันเดียวก็ไม่ได้ มันดู มันดูโล่ง อะ ไปวางเต็มเลย คราวนี้กลายเป็นว่าของที่เราตั้งใจจะไปวางห้องเราอะ มันเอาไปวางห้องพิมพ์หมดแล้วอะ
อืม
แล้วทำไงอะ ซื้อใหม่
ซื้อใหม่เอามา
<laughs> เฮ้ยอันนี้สวยอะ แบบนั้นว่าไม่เห็นจะมีเลยอ่ะ
ไม่มีเหรอ
ตรงเนี้ยไม่มีแต่ว่า
นี่ไงแบบนี้ป่ะ
ไม่ใช่อันนี้มันรถเข็นของเล่น ได้ละตอนแรกตกใจนึกว่าไม่มีปรากฏเขาอยู่ในกล่อง
มีอยู่ตัวเดียวเหรอ
ค่ะไม่รู้ว่ามีในสต็อกอีกไหมพันเจ็ดร้อยเก้าสิบแล้วมัน
มันพับได้
พับได้
แต่มันไม่ใหญ่นะคุณแม่
ใช่แต่ว่ามันน่าจะเหมาะเหมือนเวลาเธอซื้อพวก
ของซูเปอร์
ของซุปเปอร์มาอะไรเงี้ย
มันไซส์
บางทีอย่างนี้มันใหญ่ไป
มันไซส์ประมาณแค่ประมาณเนี้ยเนาะ
ก็เหมือนตะกร้าตะกร้าที่มันเข็นได้อย่างเงี้ย
อืม
เออขนขึ้นลงได้อะ
อ่ะไปซื้ออะไรอีก
ซื้อเสื้อคลุมอาบน้ำหัวอยู่ข้างในแผนกอาบน้ำ
เจอแล้วนี่ไง
อุ๊ยอ๋อนี่มันเป็นแบบ basic นี่ที่เหมือนเห็นทั่วๆไป
ฮะมีแบบไม่
บาง
basic ด้วยเหรอ
ใช่บางโรงแรมมันจะเป็นผ้าขนหนูหนาๆสวยๆนุ่มๆบางโรงแรมก็จะเป็นผ้า เป็นผ้าแบบว่าเป็นผ้าแบบมีลายอะไรเงี้ย
เฮ้ยแบบนี้ก็ได้
แต่อันนี้จะเป็นแบบแบบ basic ที่ทั่วๆไป อันเท่าไหร่อ่ะ
ได้ เจ็ดร้อย
เจ็ดร้อยหรอ นี่ไงพรมสวยเลยไปวาง walk in closet น้องพิมพ์คือที่เราเคยทำคลิปว่าอีป้อมตกลงไปตรงต่างระดับ walk in closet เอ็นฉีกใช่ปะแล้วก็มีหลายคนวันนั้นพี่อุตสาก็ล้มแบบสะดุดไอ้แบบเขาเรียกอะไรอะเสียหลักแล้วหัวทิ่มไปทีนึง
มีน้องนิตาด้วย
เออแล้วก็ล่าสุดเจน่าเฮโลมาเที่ยวเมื่อวานเจน่าก็ตกลงไปตรงนั้นอีก
<laughs>
เราคงจะต้องทำอะไรสักอย่างแล้วล่ะ
เนี่ยผมประมาณเนี้ย
ฮะก่อนที่จะมีใครบาดเจ็บนี่แล้วน้องนั้นน่ะนี่คือถลอกเป็นอย่างนี้เลยนะน่าสงสารมากเลยอ่ะ
อืม ปูพรมให้มันดูเหมือนมีคนละวัสดุไม่ได้เออสะดุด
มันจะได้ดูเออเนี่ยเราว่าสีนี้ได้สีเนี้ยเอ้ยนี่มันสีเดียวกันหรอ
แต่ว่า ไม่กล้าซื้ออะต้องให้เขามาเลือกเอง
เฮ้ยได้เนี่ยเดี๋ยวเราถ่ายรูปให้เขาดูเลยว่าได้สวยมากเลย
เหรอ
เมื่อกี้สั่งขมวลแล้วนะแล้วปรากฏว่าเดินมาอีกช่องหนึ่งเอ้าเจอแบบนี้ป้าบอกมันนุ่มป้าบอกว่าลูกน่าจะชอบมากกว่าเขาก็เลยเลือกแบบนี้แต่ว่าเป็นเป็นสีโน้น
มันนุ่มอ่ะ อืม
สีเบจ ข้างบนนะคะ อันนี้นี่ไงค่ะจะซื้อเป็นแบบเนี่ยผ้าเช็ดเท้า
ผืนเท่าไหร่คะ
ร้อยห้าเก้าเนี่ยแม่ว่าซื้อในเว็บน่าจะถูกกว่านะ
เหรอ
อืมเดี๋ยวซื้อไปชั่วคราวแบบพอใช้ก่อนนะไม่ต้องซื้อไปเยอะ
ไม่ป้าจำได้โรงแรมจะหนาๆเนี่ยเวลคัมหนาๆแต่เคยซื้ออีเกียมันบางมากบางเกิน
ใช่อันนี้มันบางมากเลยอ่ะ ใช่อีเกียก็บางอันนี้ยังหนาขึ้นมากว่าอีเกีย
อีเกียมันบางแล้วเหมือนย่อยสลายหายไปเลย <laughs> มีปีกนี่ไหมพิงโก
อ๋อ
มันดูเล็กไปหมดเลยเนาะ
ดูเล็กเหรอจริงๆก็ใช้แค่นี้ก็พอแล้วนะไม่ต้องใหญ่มาก แต่นี้ดูกงเกง <laughs> ดูกงเกงอะ
ดำทองก็ไม่สวยพิงโกก็ไม่สวย ยังไม่ถูกใจอ่ะ
ยังไม่ถูกใจ
อันนี้แหละที่หาอยู่แต่มัน ยังไม่มีถูกใจคุณแม่ ที่ใส่นุ่นอุปกรณ์ในห้องน้ำอะ
นี่เราเสียมากเลย
ก็มีเนี้ยเหมือนจะดีสุดอันนี้ไปใส่แปรงสีฟันได้ไหมคะ
ได้มั้งนี่มันเปิดยังไงอ๋อนี่มันเป็นที่ใส่เหมือนพวก
อืมสำลีอะไรเงี้ย
เออแต่ว่าเอาออกได้เนี่ยเราใส่แปรงสีฟันสวยเลย
มันก็ขาวๆธรรมดาเลยนะ
ไม่มันมันเป็นลายเหมือนลายหินอย่างนี้เห็นไหม
อืมได้มัน
มันก็สวยนะเลือกเลือกลายสิเลือกเอาลายสวยๆอันนี้ก็สวยนะ
ใช่ต้องเลือก
ยังไม่ใส่แปรงสีฟันก็ได้นี่
เออ ระวังคู่เท่าไหร่
โอ้แต่ว่าแพงมากเลยหกร้อยเก้าสิบห้าบาท
อะไรเนี้ย
อันนี้เอาไว้ใส่พวกสำลีอ่ะเออ
นี่ก็สวยนะ
ห้องพิมพ์ควรจะมี bean bag เพราะว่า เพราะว่าห้องเขาอ่ะไม่มีโซฟาโซฟารับแขกอ่ะเขาเป็นเตียงไปเลยแล้วก็เป็นโต๊ะเก้าอี้
จริงๆเริ่มแรกแคมุนอยากให้เป็นแบบว่าห้องนอนไม่มีทีวีไม่มีโซฟาไม่มีอะไรนอนอย่างเดียวตอนนี้จะติดทีวีจะมีนั่งเล่นอีกเหรอ
นอนอย่างเดียว ทุกอย่าง everything จะกำลังอยู่ในนั้นเออ
ฮะ
นั่นน่ะสิ อย่างเงี้ยเหรอ
ตามงานโฮมมันมีเยอะนี่ดีกว่าป่ะ
ใช่ใช่อันนี้มันดูเคยเห็นที่บ้านและสวนแฟร์อันนึงอะนะมันจะเป็นร้าน bean bag โดยเฉพาะอะ
ใช่
อันนั้นน่ะสวยเลยอะ อันเล็ก
มันไม่ work คุณแม่
อากงเราบอกอากงว่าเออป้าเวลาซื้อน้ำมาให้อาม่าเอาเนี้ยขนป้าบอกเอ้ยเอาไม่เอาเดี๋ยวเอาไอ้อันเก่านั่นเป็นรถเข็นแบบมันจะดู hardcore ป้าบอกแบบนี้เอาไว้ใส่พวกผัก
มันเล็กมากเลยไปขนนู่นขนนี่อะไรไม่ได้เลย
มันเหมือนนี่ มันเหมือนคุณแม่บ้านแบบไปซื้อกับข้าวเนื้อซื้อเนื้อจัดเนื้อหมูผักอะไรเงี้ยอย่างนี้มากกว่านะ
อืม
ใช่ป่ะเดี๋ยวเช็ดล้อมันหน่อยนะข้างล่างเปียก
อ๋อเนี่ยพอดีแล้วใหญ่กว่านี้ไม่ได้คุณแม่
จริงเหรอนุ่มมากจริงๆอ่ะ
พอดีกันเลย
อุ้ยนุ่มจังเลยอ่ะ
อ๋อแต่มันต้องไปหาอะไรติดกันลื่นไหมมันจะลื่นไหม
ไม่น่าจะลื่นนะมันไอ้นี่มากเลยมันใหญ่
นึกว่ามันจะกลายเป็นแบบว่ายิ่งลื่น
ไม่ลื่นเลยอุ้ยนิ่มนิ่มจังเลยอ่ะ
ไม่เลย
อย่างนี้ป่ะ
ให้มัน balance เนี่ยคุณแม่เช็ดด้านนู้นเช็ดด้านนู้น
หรือต้องชิด ชิดด้านไหน
ให้ balance balance นะมันไม่ balance เดี๋ยวไปนู้น
อ๋อ อย่างนี้อ่ะ
ไปอีกไปอีกไปอีก
ร้านยัง อย่างนี้อ่ะ
อืม
นี่เหรอ
อืม โอเค
อย่างน้อยมันก็จะดึงสายตาว่า มันมีความแตกต่างแต่ถ้ามันไม่มีเนี่ยมันจะเหมือนพื้นเดียวกันไปหมดเลยไง
ใช่ อืม
ใช่ป่ะ
ตรงนี้ผืนเท่าไหร่นะถูกกว่าผืนแรกนี่สองพันกว่าบาท
สองพันกว่าบาทผืนแรกมันสามพันกว่าบาท
อ่า อืม
อันนี้ เราเชือกผูก อย่างนี้ใช่ไหม
อืม อ่าถังขยะไป
ถังขยะก็เปลี่ยนเพราะว่าอันนี้ใหญ่เกินดูสิใหญ่เกินแล้วก็ไม่สวยเดี๋ยวเอาอันนี้ ลงนะ โอเค ตั้ง สวยงามขึ้นนะ
อืม
แล้วก็จะมี
เออสวยสวยสวย รองเท้าเอามาวาง
เอ่อ
ถือกลับมาต้องดีใจแน่เลยต้องตกใจว้าว
เปิดเป็นไงเนี่ย นี่หรอ
เนี่ยไอ้พวกห้องน้ำยังไม่ถูกใจนะมัน
นี่อันนี้มันจริงๆแล้วแม่ซื้อมาของห้องอื่นอันนี้ก็ต้องเป็นพรมเช็ดเท้าอย่างนี้หรอ
ชั่วคราว อืม
นี่อ่าจริงๆป๊าบอกว่าตรงเนี้ยอยากได้แบบที่มันรันยาวปื๊ดมานี่เลยแต่ว่าจริงที่อินเด็กก็มีแต่ว่าสีไม่ถูกใจ ใช่ป่ะ
เฮ้ยปาว่าควรจะเป็นผืนใหญ่อย่างนี้เลยคุณแม่ผืนใหญ่แบบใช้ทั้ง shower ทั้ง
หมดนี่เลยเหรอ
เพราะแต่มันก็จะนี่ไปนะมันจะไม่เห็นกระเบื้องเลยนะ
ใช่ เพราะว่าไม่ควรนะประมาณนี้
เออยาสีฟันไม่ได้ครับมันต้องไปซื้อหลอดแบบมีไหมมีขายเปล่า
ไม่มี
มันเนี่ยมันไม่สวยเลยดูสิห้องสวยๆแล้วมันสะดุดตรงเนี้ย
อย่างนี้เหรอแปรงด้วยอ่ะแปรงก็ต้องเป็นแปรงแบบมีดีไซน์เหรอหรือว่าเอาไปซ่อนก่อนจริงๆพอแปรงอ่ะแปรงยังพอว่านะยาสีฟันไม่ได้เอาไปซ่อนที่ไหนอ่ะแล้วนี่มีเยอะอีกต่างหากอันนี้แม่พิมพ์ป้าดันไม่ใช้ยี่ห้อเดียวกันอีกมันเลยต้องมีหลายอัน